สวัสดีครับทุกคนมาเด้อมากินข้าวเช้านำกันครับมื้อนี้มากินหมกขี้ข้างขากนำกันครับบ่แม่นขี้ข้างขากเด้อครับเขียดครับ นี่ครับหมกเขียดอีโมขาค้ำครับใส่หยวกกล้วยเด้อครับบ่แม่นเขียดอีแอะเด้อครับเขียดอีโมครับ นี่ครับตัวเขียดอีโมขาค้ำครับตัวใหญ่ดีเด้อครับมึงไปมึงมาก็คือเขียดตำปาดเนาะแม่ มาครับกินข้าวเช้านำกันคือเก่าล่ะครับ นี่ครับหยวกกล้วยครับ นี่เด้อครับเขียดครับขามันครับ เด็กบ้านนอกกินหยังก็กินได้เบิดแหละครับ นี่ครับ แบบครับ หยวกกล้วยนิดนึงครับ ผักนี่บอกว่ากินอยู่เด้อครับ
ผักอิหยัง
บ่รู้จักครับ
ใบยอ
นี่โรคเขียดเด้อครับ นี่ครับไปยอเด้อครับไปยอ ตัดก่อนครับ นี่ครับแซ่บๆนำกันคือเก่าล่ะครับ ไปเนาะมันก็จะเป็นรสชาติแบบขมอำยำอำยำนะครับทุกคน
อิหยังอมยอมอมยอม
<coughs> ขมครับ พี่จะกินนะครับมันเผ็ดครับ นี่ครับนี่ครับ ไปเนาะครับไปเนาะ ไปเนาะอำยำครับ ไปเที่ยวนี่บ่ได้ไปเที่ยวไสดอกครับอยู่แต่บ้านครับพ่อบ่ได้มาครับ เราบอกครับรถผ่านมานี่ครับถ้าบอกได้ครับรถผ่านมานี่บอกว่ากาสิไปขึ้นรถใหญ่กับพ่อนะครับแต่บ่ฮู้ครับว่าพ่อสิมาบ่ครับ แต่บ่มาก็บ่ได้ไปครับ แต่ว่าก็อยากไปเด้ครับ แต่ว่าพ่อนี่บ่น่าจะบ่ได้มาดอกครับ เพราะว่าแถวนี้งานอีพ่อหลายครับ นี่ครับนี่ครับ ตอนเช้านี่ทุกคนกินข้าวก็หยังครับ หมดแล้วครับ กะบ่มีอหยังคือเดิมนะครับบ่มีแนวท้ายคลิปครับ คลิปนี้บอกแหลกอะขอตัวไปเลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ